สวัสดีค่ะ เราจะมาลวกวุ้นเส้นวันนี้ทำปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ ปอเปี๊ยะเวียดนามเดี๋ยวเรามาดูกันต้มน้ำให้เดือดก่อนเราจะมาลวกวุ้นเส้น จะมาลวกวุ้นเส้นนะคะแช่น้ำไว้นะคะวุ้นเส้น ต้มน้ำให้เดือดก่อนจ้า มาจากน้ำเดือดแล้วจะใส่วุ้นเส้นลงไป ลวก2 นาทีพอ ลวกแค่2 นาทีนะคะ ลวก2 นาทีแล้วก็ เทน้ำทิ้งแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ2 นาที แล้วก็จะลวกประมาณนี้นะคะเทน้ำทิ้ง มาจานเราจะมาทำน้ำจิ้มก่อนนะคะน้ำจิ้มง่ายๆมากเลยนะคะ น้ำจิ้มไก่ อันนี้มี น้ำร้อนแล้วนะคะอันนี้คือน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเราใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปครึ่งถ้วยแล้ว ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไป เดี๋ยวน้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวเทน้ำออกก่อน เอาประมาณนี้พอ น้ำจิ้มไก่ ตามด้วยน้ำตาลสัก2 ช้อน น้ำตาลทรายสัก2 ช้อนนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มไก่เราผสมน้ำเข้าไปมันจะไม่หวานแล้วนะคะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไป เรามาทำน้ำจิ้ม ใส่สักช้อนหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนนะคะ จากนั้นเราก็คนคนให้เข้ากันแล้วก็มาชิมดูจ้า สูตรนี้น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เราไม่ได้ทำสูตร เวียดนามนะคะ สูตรเวียดนามต้องใช้น้ำปลา พริกขี้ฟ้า กระเทียมน้ำตาลน้ำส้มแล้วก็จะมี เกลือนิดหน่อยนะคะ อันนั้นจะเป็นสูตรเวียดนามจ้ะแล้วก็จะผสมน้ำอุ่นน้ำร้อนเข้าไปนะคะสูตรเวียดนามนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบบ้านๆนะคะสูตรง่ายๆเลยนะคะขอชิมดูก่อนนะคะ โอเคอร่อยแล้ว อร่อยมาก โอเคใช้ได้ น้ำจิ้มของเราก็ง่ายๆนะคะน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเสร็จแล้วโอเค พักไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมนะคะแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนาม ก่อนอื่นเราก็จะมีหมูที่ทำเกี๊ยววันนั้นทำเกี๊ยวที่เหลือนะคะ เหลือจากทำเกี๊ยว แล้วก็มีหมูสับที่เหลือจากวันนั้นนะคะทำเกี๊ยวก็เอามาทำปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปแค่นั้นเอง มีหมูสับ มีแครอท มีต้นหอม ซอสหอยนางรมซีอิ๊ว น้ำมันงา น้ำตาล พริกไทยนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีแบบนี้นะคะ เราทีนี้เราก็อยากจะเพิ่ม เราอยากจะเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปนะคะ เราเพิ่มวุ้นเส้นเข้าไปจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำนะคะ วุ้นเส้นเราก็มาตัดนิดนึง ตัดให้สั้นหน่อยนะคะ วุ้นเส้นนะคะ ยังร้อนอยู่เลยจ้ะ ตัดให้สั้นลงหน่อยนะคะ วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นตัดให้สั้นลงแล้ว เราใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเราคนทุกอย่างให้เข้ากัน หมูเนี่ยเราหมักไว้แล้วก็จะเหลือจากวันนั้นที่ทำเกี๊ยวมีรสชาติแล้วเราใส่รสชาติเข้าไปแล้ว เพิ่มรสชาติกันแล้วมีพริกไทย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊ว น้ำตาล แล้วก็จะมีน้ำมันงานะคะ เราใส่ลงไปนะคะ วุ้นเส้นยาวไป ขอตัดอีกนิดนึง ตัดให้มันสั้นหน่อย โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัดวุ้นเส้นอีก ตัดให้มันสั้นหน่อย มันจะได้ทั่วๆกันจ้ะ ถ้าเราตัดยาวเวลาเราห่อเนี่ยมันจะไม่ทั่ว ถ้าเราตัดสั้นหน่อยเนี่ยมันจะเวลาห่อแล้วมันจะได้ทั่วกัน โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราได้ที่แล้วทีนี้เรามาทำแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันละ โอเคละนี่จ้ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมห่อเลยนะคะ เขียงเนี่ยเป็นเขียงที่สะอาดนะคะ เขียงไม่สกปรกนะคะ ดูนะคะ โอเค เราเตรียมผ้าไว้ ผ้านี้เป็นผ้าสะอาดนะ ผ้าใหม่นะคะ ชุบน้ำพอหมาดๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมา แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนาม แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนาม เราก็จะมาล้างผ่านน้ำนะคะ พอดีไม่มีกะละมังใหญ่นะคะ ที่บ้านไม่มีกะละมังใหญ่ต้องล้างผ่านน้ำนะคะ ล้างผ่านน้ำ จากนั้นใช้ผ้าหมาดๆ อันนี้เป็นผ้าหมาดๆนะคะ ซับเข้าไป เราก็จะใส่ไส้ลงไปเราจะใส่ตรงกลางนะคะ เราจะใส่ลงตรงกลางประมาณนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้ เราจะห่อบางๆ ทีนี้ก็พับลงไปจะพับไปเลยนะคะ พับไปอีกด้านหนึ่ง โอเค พับไปประมาณนี้ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง พับไปนะคะ แล้วก็พับด้านข้าง เราจะห่อแบบสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้จะห่อแบบสี่เหลี่ยมจ้ะ ก็จะได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทอดแบบนี้มันจะสุกไว ถ้าเราทำแบบม้วนๆนะมันจะสุกยากเพราะว่าหมูของเราดิบนะคะ โอเคทำแผ่นต่อไปนะคะ โอเคผ้าหมาดๆชุบน้ำใส่ไส้ลงไป ไส้ของเราก็เยอะนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวก็จะทอดยากหน่อย เดี๋ยวมันไม่สุก กลัวมันไม่สุกค่ะ ใส่ไส้ไปตรงกลางแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พับอีกด้านหนึ่งด้านบนเข้ามาด้านล่าง พับด้านข้างเข้าไปเลยจ้า พับด้านข้างเข้าไปแบบนี้นะคะ โอเคก็จะได้ละ โอเคนะคะ แบบนี้นะคะ จะทำแค่4แผ่นแค่นั้นเอง จะทำให้ดูจะได้ไวๆนะคะ ทำแค่4แผ่น โอเค ใส่ไส้ลงไป ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง จากนั้นก็พับ เข้าหากันนะคะ พับเข้าหากันแบบนี้ พับด้านข้างเข้าไปให้มันเป็นสี่เหลี่ยม โอเคได้ละนี่นะคะ โอเคทำอีกชิ้นหนึ่ง ทำอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะต้องใช้เวลาทอดนะคะ ทำชิ้นสุดท้ายให้ดูนะคะแป้งไส้ของเราก็ยังเหลือก็จะเก็บไว้ทำอีกนะคะ พอเดี๋ยวต้องใช้เวลาทอด ใส่ไส้ลงไป พับเข้าหากัน โอเคได้ละ4ชิ้น จะทอดแค่4ชิ้นแค่นี้นะคะได้แล้วนะคะ4ชิ้นเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยจ้า โอเคจ้าเรามาทอดกันเลยนะคะ ไฟไม่แรงมากนะคะไฟพอปานกลางนะคะปานกลางประมาณนี้นะคะ เราจะทอดไฟไม่แรงมากประมาณนี้ปานกลาง สูตรนี้ก็จะใช้น้ำมันไม่เปลืองถ้าเราทำแบบ ยาวๆยาวๆนะคะตามยาวเนี่ยเราไปทอดมันจะใช้น้ำมันเยอะถ้าว่าสูตรเนี่ยสูตรสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยมันใช้น้ำมันไม่เปลือง เราใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ น้ำมันของเราก็จะประมาณนี้ไม่พอก็ใส่ได้นะคะ เราจะใส่แผ่นปอเปี๊ยะเข้าไปเลยจ้า เราจะทอดทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาจ้า เวลาทอดก็ทำให้ห่างๆกันนะเวลาเดี๋ยวมันจะติดกัน โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ กลับอีกด้านนึง ไฟอ่อนๆอย่าไฟแรงนะคะค่อยๆทอดจ้ะ ค่อยๆทอดไปนะคะ เวลาทอดให้ออกให้ห่างๆกันไว้เดี๋ยวมันจะติดกัน สวยงามนะคะเหลืองสวยเลยจ้า ทอดใกล้จะได้ที่แล้วนะคะจะสุกแล้วจ้ะ ทอดอีกสัก2 นาทีจ้ะ มาจากเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเหลืองสวยเลยนะคะ ตักใส่จานเดี๋ยวเรามาตัดเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะคะ เหลืองสวยเลยจ้า นี่ค่ะ ทอดแบบนี้มันไม่เปลืองน้ำมันจ้า นี่นะคะ พักให้เย็นเดี๋ยวมาชิมให้ดูจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า สวยงามนะคะไส้ของเราขอย้ำอีกทีไส้ของเราก็จะมีหมูสับแครอท ต้นหอมซอย ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทยน้ำมันงานะคะ แล้วก็วุ้นเส้น นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามตอนนี้ยังร้อนอยู่โอ้ยังร้อนอยู่จ้า เดี๋ยวมาตัดให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยจ้ายังร้อนร้อนอยู่เลยนะคะจะมาชิมให้ดูแต่ว่ายังร้อนอยู่เลย มาตัดให้ดูนะคะ นี่จ้ะ ขอชิมอันชิ้นเล็กๆก่อนนะคะมันยังร้อน ประมาณนี้นะคะ ยังร้อนอยู่เลยจ้านี่จ้านี่จ้า ตัดอีกชิ้นหนึ่งเล็กๆเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ เพราะว่ามันยังร้อนมาก ยังร้อนยังร้อนอันนี้น้ำจิ้มอยู่ในนี้นะคะ น้ำจิ้มโอเคเราจะมาชิมชิ้นเล็กๆให้ดูก่อนเพราะว่าร้อนมากเลย จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ นี่จ้ะ ชิมนะคะ อร่อย อร่อยมาก ใช้ได้โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ